สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel วันนี้เราอยู่ที่อ่าร้านประกอบคอมของข้าพเจ้าเองนะฮะในชื่ออ่า padzang ช่างคอมนะฮะในวันนี้ <laughs> พร้อมกับพนักงานอีกหนึ่งคนก็คือไวแคทนั่นเอง
<laughs>
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดร้านได้ไม่นานฮะก็เดี๋ยวจะมาเช็คดูก่อนว่ามีลูกค้าเข้ามาหรือยังนะฮะในอีเมลตัวนี้นะฮะนี่ อ๋อ นี่ไงมาละอีเมล อ๋อ นี่เขาขอบคุณที่มาซื้อร้านซ่อมคอมของเรานะฮะ ก็โอ้โห ยาวมาก อ๋อ นี่ไง งานแรกของเราอะฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันได้นะ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ของฉันถูกบางสิ่งบางอย่าง บางอย่างผิดปกตินะฮะเดี๋ยวฉันคงไปคลิกอะไรบางอย่างที่ไม่ควรคลิกแน่ๆเลย ฉันมีไวรัสหรือเปล่านายแงบ
ไวรัสเข้า
ปัญหาเหมือนชีวิตจริงเด้เลย ประมาณ
อ่าก็ชื่อชื่อว่า simulator อ่ะ
เออโคตรเหมือนชีวิตจริงเลย
ก็ต้อง simulator คือการจำลองเอาชีวิตจากชีวิตจริงมาเลย
ประมาณประมาณว่าแบบฉันก็ไม่รู้ว่าฉันคลิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยไวรัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอ่ะฮะก็คือภารกิจแรกของเราเราต้องกำจัดไวรัสออกไปฮะค่าจ้างหนึ่งร้อยเหรียญโอ้โหอย่างเยอะนะเนี่ยลูกค้าส่งมาแล้วไวมาก แบกก่อนฮึบ อื้อหือหนักมาก มีความหนัก ยัดอะไรไปบ้างเนี่ยอ่าโอเคเรียบร้อยโอเคภารกิจต่อไปตอนนี้เราก็ให้เราตอบเขาเรียกว่าอะไรนะต่อ พี ซี นะฮะ กดสามหรือ Cable Button นี่ฮะเราจะมาดูข้างหลังก่อนโอ้โหหลังคอมนี่คือแบบ basic มากตอนอื่นเราจะต่อพวกอ่าพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดทั้งหลายแหละให้ เรียบร้อยก่อนนะฮะนี่ต่อเข้าไป อันนี้น่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมโอ้โห จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti Gamer อืม แม่เจ้าก็พอเล่นได้นะเกมปานกลางโอเคเดี๋ยวเราดูสิให้ ใส่ ยู เอส บี เหมือนกับว่าเอ thumb drive ของเรามาเป็น thumb drive สำหรับไวรัสสแกนเนอร์นะฮะโอเค กด install ก่อน ไหนดูซิอ๋อนี่ไงเจอละ อ่า นี่นี่นี่แล้วเราก็มาต่อตรงนี้ กิ้งอ่าเรียบร้อยต่อไปกด P หรือกดเปิด power นั่นเองอ๋อโอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวดูซิ อ่า แล้ว <laughs> ไอ้ที่เปิดคอมมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> เดี๋ยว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  เฮ้ยคอมอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อ่าโอเค อ่าคอมรุ่นไหนเนี่ย โอเคต่อเสร็จแล้วแล้วไงต่อจากนั้นเดี๋ยวเราไปที่คอมตัวนี้ install virus scanner welcome to Omega โอ เอส ทำไมไม่ใช้ Windows วะ <laughs> ผมไม่เคยใช้เดี๋ยวกันคลิก
จำได้เสียงตึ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 งจบมีเสียงเนี่ย
นั่นน่ะดิโหดร้ายมากโอเคเดี๋ยวรอ อ่าไปที่ไหนวะ Add remove เดี๋ยวทั้งคอมมีแค่นี้เหรอ บ้าไปแล้ว Add โปรแกรมนี่ไง virus scanner โอเคสแกน คือ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอาให้เสร็จดิเอาให้เสร็จอย่าเพิ่งค้างอ่าโอเค เราต้อง restart คอมพิวเตอร์นั่นไง เหมือนชีวิตจริงเลย โอเค เนี่ยฮะ ในชีวิตจริงนะฮะ เสียงบาดหูมาก ในเวลาสแกนไวรัสนะฮะ นี่ ไฟล์ติดไวรัส สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ยคิดอะไรเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย
เออว่ะ
หาย
บ้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนสงสัยไปคลิกพวก pop-up แน่ๆเลยดูท่าทางแล้ว โอเค นี่ clean ไวรัสไปที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการอ่า
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตายละ
โหด โหดมาก อันนี้ก็คือเราเอาคอมพิวเตอร์เนี่ย อ่า ไปคืน client ได้แล้วนะฮะ ไปคืนลูกค้าได้ โอเค ก็ อ่า ปิดคอม นี่ฮะ ตอนนี้เราก็ทำการปิดคอมเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ เราต้องทำการถอดสายพวกนี้ออกให้หมดนะฮะ นี่ นี่ถอดทีละอัน ถอดทีละอัน ถอดทีละอัน เหมือนจริงมากเลยนะ นี่ถอดออก ถอดออกให้หมดก่อนนะฮะ ก็คือเวลาคุณผู้ชมเอาคอมพิวเตอร์ไปให้ช่างซ่อมนะฮะ ก็เวลาแบกไปก็คือแบกเฉพาะตัวเคสอย่างเดียวพอนะฮะ ไอพวกปลั๊กเปิกอะไรพวกเนี้ย พวกสายอะไรต่างๆไม่ต้องเอาไปนะฮะ เพราะว่าร้านคอมเขามีให้อยู่แล้ว
มันต้องแบกไปช่างเขามี
ช่างเขามีนะฮะ โอเค แต่เชื่อว่าทุกคนคง
ไม่ต้องแบกไป
แต่เชื่อว่าทุกคนคง คงพอรู้วิธีบ้างแหละเนาะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา แบกก่อน ฮึบ อื้อหือ หนักมาก โอเค เดี๋ยวทำการ อ่า วางตรงนี้ อ๋อ เสร็จแล้ว นี่เราจะทำการ อ่า collect reward กันนะฮะ เราจะไปเอารางวัลกัน ไหนขอไปดูหน่อยสิ เนี่ย remove ไวรัสเสร็จแล้วก็เก็บตังค์ อ๋อ แปดสิบห้าเหรียญ ไหนดูสิ อ้าว ลูกค้าตอบมา นี่ ดิฉันอยากขอบคุณคุณมากนะฮะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ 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 เดี๋ยว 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 <laughs> ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อมากันดีกว่า อ่า graphic card ไม่
เรียบร้อยมาประสบการณ์เดียวกับพี่โจเลย
การ์ดจอไม่ การ์ดเจ็ดศูนย์
แบบพี่โจเลย
อันเดียวกันเด้
ประสบการณ์เดียวกันประสบการณ์เดียวกัน
เวละ อันเดียวกันเด้เลย ชิปไก่ละ อ่า ขอดู objective
สร้างเกมแอบดูพี่โจหรือเปล่าสงสัย
วะ นั่นน่ะดิ หลอนมากตอนนี้ ก็ถ้า ถ้าใครเคยติดตามเมื่อปีที่แล้วนะฮะ เกิดเหตุการณ์การ์ดจอไหม้นะฮะ ก็ทำให้ต้องเคลมประมาณสาม สามอาทิตย์กว่าจะได้การ์ดจอคืนมา โคตรทรมานมาก เก้าเจ็ดศูนย์เหมือนกันด้วยนะ ไหนดูซิภารกิจคือให้หาการ์ดจอใหม่ วงเล็บอันที่ดีกว่า หรือเปล่าก็ได้ <laughs> ตายแล้ว แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าน่าจะเป็นยี่ห้อชีนนะ ที่พัง ก็คือยี่ห้อที่เขาใช้อยู่ตอนนี้คือยี่ห้อชีนนะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะหายี่ห้อใหม่ที่ดีกว่านี้นะฮะ
เอาทนทนแล้วก็เอาโซเทคยัดให้เขาไปเลย
มันมีหรือเปล่าเหอะโซเทคอะเดี๋ยวขอดูกันนะ เครื่องคอมเนี่ยของลูกค้าเนี่ยจะมาถึงอย่างน้อยใช้เวลาหนึ่งวันนะฮะ ก็ในระหว่างนี้ก็คือเหมือนกับว่าพอหมดวันแล้วเนี่ยก็คือให้ไปที่ประตูเวิร์กช็อป นะฮะ โอเค อันนี้คือ buy your component อ๋อ ให้เราซื้อพวกอุปกรณ์เอามาเก็บไว้นะฮะ go to อ่า พูดง่ายๆว่าให้เราไปที่ร้านค้าออนไลน์ใน พี ซี นะฮะ แล้วก็ซื้อพวก อ่า อุปกรณ์ตามที่ลูกค้าเขาอยากให้เราใส่นะฮะ โอเค shop เนี่ย Graphic card อ่าขอดูหน่อย
อยู่
อันนี้อะไรวะ อันนี้ Radeon ไม่เอา การ์ดจอแดงไม่เอา ไม่ถนัด <laughs> บอกตรง นี่ไงเก้าเจ็ดศูนย์ที่ที่เขาบอกว่าเครื่องพังนะฮะ อ้าว เวละสองร้อย สองร้อยหกสิบห้าเหรียญ
แพงแพง
มีอยู่เท่าไหร่แปดสิบห้าเหรียญ ก็คืออย่างน้อยอ่ะก็ต้องสเปคที่ดีหรือดีเท่าตัวนี้หรือดีมากกว่านะฮะ เออ ถ้าตัวนี้น่าจะได้อยู่ เพราะว่าตัวนี้ อ่า ตัว core กับตัว memory อ่ะเอ้ยตัว core สูงกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ว่าราคานี้ไม่ห่างกันประมาณสิบห้าบาท อ่า วิธีการแก้ก็คือรับงานอื่นก่อน
เขาบอกอยู่แค่วันหนึ่ง
ใช่ ต้องใช้เวลาวันหนึ่ง
จะเอางานอื่น
เอางานอื่นไปก่อน เอ้ย คุณคุณ อ่า remove virus เอา <laughs> รับ รับมา
รับง่าย
รับไว้ก่อน รับไว้ก่อน โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ more space on my computer อ๋อ เพิ่มพื้นที่ให้หน่อยนะฮะ I need some more space ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ช่วยลง อ่า ฮาร์ดดิสก์อย่างน้อย ห้าร้อยกิกะไบต์ได้ไหม อะไรอย่างงี้ โอเค อยากได้รุ่นไหนเนี่ย Montoni Easy Store ห้าร้อยกิก SATA สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์หรือดีกว่า อ่า รับไว้ก่อน เดี๋ยวเพลงอะไรเพลง
ลงเพลงเนี่ย
เดี๋ยวนะเพลง
ลงเพลง
เออ เพลง hard drive เพลง motherboard เพลง ซี พี ยู เพลง ยู เอส บี อ่า <laughs> ไม่ฟังดีกว่า ดูท่าทางแล้วมันจะแปลกๆ อันนี้คือบรรยากาศในร้านคอมของเรานะฮะ จะบอกได้เลยว่านี่เป็นร้านคอมที่แบบน่าจะเป็นแบบเช่าเช่าห้องอยู่หรือแบบเป็นบ้านของตัวเองอยู่นะฮะ เป็นสำนักงานของตัวเอง นี่ฮะ นี่ก็คืออุปกรณ์ต่างๆมากมายฮะ นี่มี motherboard มีปลั๊กพ่วง มีสเปรย์เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำยาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย อ่า พวกมีกล่องซีดีอ่าฮะ พวกกล่องเครื่องมือกดย่อไม่ได้ด้วยคืออะไร สาย ยู เอส บี ต่างๆ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ เกมในตำนาน เกมจีบนกพิราบนี่หว่า
<laughs> เจ้าของเกมคนเดียวกันบอกว่าถึงยัดมาใส่ได้เนี่ย
เออว่ะ แล้วก็นี่
ไม่แน่ไม่แน่เขาอาจจะเป็นคนเดียวกันได้เพราะเอามายัดกันตั้งขนาดนี้ละ
คือบอกได้เลยว่าคนที่ซื้อเกมนี้มานี่รสนิยมมึงประหลาดมาก นิตยสาร ซี พี ยู อ๋อ เนี่ยโปรโมท
ทำของเรามีอยู่แล้วติดตัว
ใช่ อันนี้คือโปรโมท Core ไอ เซเว่น Gen แปด
<laughs> มีการมีการโปรโมทเขาด้วย
ว้าเจ๋ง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 น่าจะเป็นตัว ซี พี ยู รุ่น High End นะฮะในเวลานี้
เจนแปดกำลังมาแรง
ใครที่ชอบแต่ง ซี พี ยู นี่คือแบบเอาให้แบบโหโคตรแฟชั่นกันเลยทีเดียวนะฮะในเวลานี้ นี่คือเอานิตยสารของจริงมามาโชว์หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยดูข้อมูลสิ อันนี้คือ Western Digital นี่คือยี่ห้อของอ่าฮาร์ดดิสก์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Zotac
บอกเลยพี่โจพี่โจเจนแปดใช่ไหมพี่โจ
ใช่แปดเลยทีเดียว
เอเจนแปดราคาแค่หมื่นสามสามร้อยเก้าสิบ
เป็นสามสามร้อยเก้าสิบ
ใช่
ตายแล้ว ราคาประมาณการ์ดจอหนึ่งศูนย์หกศูนย์เลย
จะถูกกว่า ซี พี ยู จะถูกถูกจะคุ้ม
ขอปิดคอมแล้วก่อนแล้วกัน shutdown อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ แล้วเจอกัน อ๋อ นี่มีอันนี้ด้วย มีปฏิทิน อ่า โอเค อันนี้ก็ ก็คือเราประเดิมทำงานตอนปีใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งงาน แล้วงานที่สอง เอ้ย งานพรุ่งนี้ก็จะมีทั้งหมดสามงานด้วยกันนะฮะ ก็คือมีงาน อ่า ไวรัสลงซิม เอ้ย ลงฮาร์ดดิสก์ใหม่ แล้วก็ลงการ์ดจอใหม่นะฮะ ตามนี้ โอเค จบวันได้ ฮะ ถึงแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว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  เราไปนอนแล้วเหรอเมื่อกี้ ไวมาก
นอนเร็วมาก
โอ้โห มาทีเดียวสามตั้งเลือด อ๋อ นี่ฟิกการ์ดจอ ยังไม่มีตังค์นะฮะ อันนี้คือสแกนไวรัสแล้วก็ทำความสะอาดให้ด้วย อ่า โอเค ต่อมาน่าจะเป็น อันนี้ลง อ่า พวกฮาร์ดดิสก์นะฮะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน สแกนไวรัสการล้างคอม น่าจะง่ายสุด โอเค เรามาวางไว้ ฮึบ ปิ้ง โอ้โห โอ้โห
เฮ้อใช่ไหม
โอ้โห ฝุ่น แม่เจ้า
รอดูอยู่พอดีเลย
คอมพระเจ้าห่าวหรือไงเนี่ย เดี๋ยวกัน โอเคเดี๋ยว
คงจะงั้นนะพี่โจ
แต่เดี๋ยวกันนะ อ่านี่
ฝุ่นเนี่ยแบบอืม
ตอนนี้เราต้องเอาในส่วนของนี่ฮะ แอร์กระป๋อง <laughs> แอร์กระป๋องในการฉีดทำความสะอาดฝุ่นนะฮะ อ๋อ กดค้าง โอเค อ้าว หายละหนึ่ง ฮะ หายหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป่า อ่า โอเค เริ่มหายละ
ข้างในยังละข้างในยังละเดี๋ยวพี่โจ
ใช่ เห็นแล้ว เดี๋ยวขอเป่าข้างนอกให้เรียบร้อยก่อนนะ โห ถ้า ถ้าชีวิตจริงเจอฝุ่นหนาขนาดนี้นี่คือแบบคิดมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวกัน อืม นี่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  รู้สึกว่าตั้งแต่เคย
จะถอด
เออ เหลือถอดอีก เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ข้างนี้ ข้างนี้ เป่าชุบ นี่ หายละ โอเคครับ ตอนนี้ในส่วนของภายนอกเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการแงะเครื่องกัน นี่เราต้องเอาแผงอันนี้ออกก่อน จุ๊บจุ๊บไขทีละตัว อันนี้ตั้งดู
สงสัยสงสัยลูกค้าไปเอาคอมตั้งแถวก่อที่โรงงานตัดไม้แน่เลย
<laughs> เนี่ยดูสิ คือแบบ อุปกรณ์แต่ละอย่างนี่ก็แบบโดนเป่าซะเละเลยอ่ะ ดู โดนแบบฝุ่นขึ้นแบบเต็มไปหมดเลย
อยู่แถวก่อสร้างแล้วผมตั้งคอมอยู่กลางก่อสร้างแล้วแบบฝุ่นถึงเกาะ
นั่นน่ะสิ นี่เป่าเป่าเป่า ของจริงนี่คือแบบปวดขมับอ่ะ นี่ไง เนี่ย
แล้วดูพัดลมด้วยพัดลมมันจะของอินเทล
ใช่ พัดลม Intel สุดยอดมาก การ์ดจอรู้สึกน่าจะเป็นของยี่ห้ออะไร ชีน นะฮะ มันจะมีหลายยี่ห้ออยู่
มียี่ห้อเดียวอ่ะเหมือนโปรโมทแค่ยี่ห้อเดียวอ่ะชีน
อืม แต่จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะพูดถึงอ่ะ โอเค เป่าทุกอย่างหมดละ
มีหลายค่าย
โอเค จากนั้นเดี๋ยวทำการ อ่า ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะทำการ อ่า ประกอบ อันนี้กลับเข้าไปใหม่ พี ซี part นี่นี่นี่ ประกอบกับ นี่ไขเข้าไป โอเค เพราะว่าภายในอย่างอื่นเราไม่ต้องไปดูอะไรมากแล้ว เพราะว่าเราแค่ทำการลบไวรัสเฉยๆ นี่ไขเข้าไป อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ อ่า ตัวเคสของแต่ละคนนะฮะ มันจะไม่เหมือนกัน แต่ที่หลักๆก็คือว่าเราก็ต้องถอดฝาก่อนนะฮะ เป็นอันดับแรกของการชำแหละเครื่องนะฮะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการ อ่า เสียบพวกนี้เข้าไปนะฮะ ต่อ ใส่เมาส์ก่อน ต่อคีย์บอร์ด ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ power อ่า โอเค เรียบร้อย ทำการเปิดเครื่อง
เชื่อได้พี่โจอนาคตข้างหน้าพี่โจ
อืม
เกมนี้แน่นอนต้องมีอะไรไม่ดีต้องมีนี้มีแน่นอนเครื่องขุดบิตคอยน์
<laughs>
<laughs> ปกติของว่าของคนที่ทำเกี่ยวกับคอมเว้ยเขาว่าง
เออ เขาว่างเกิน อุ้ย สวยอยู่ โอเค เดี๋ยวเข้าไปในนี้ เดี๋ยว
เป็นรายได้เพิ่มพี่โจขุดบิตคอยน์
อ้าว ลืมใส่ดิ <laughs> เดี๋ยว ลืมใส่ ยู เอส บี แป๊บนึง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมใส่ นี่ ยู เอส บี drive นะฮะ เดี๋ยวเราต่อเข้าไป อ่า เรียบร้อย โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะ อ่า แอดโปรแกรมก่อน เวลาสแกนเนอร์ ใส่เข้าไป วี เอาเฮ้ย อย่า เออ มันชอบไปอย่างเงี้ย พอลงไปได้แบบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันจะนิ่งๆ ติดสตาร์ทเครื่อง รอฟังเสียงแสบแก้วหู โอเค เรียบร้อย ทำการสแกน โอ้โห สามร้อย สามร้อย
เหมือนเหมือนเหมือนรายที่แล้วเลยรายแรก
เฮ้ย หลายที่แล้วหนักกว่า นี่ตั้งสามร้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ สามร้อยสี่สิบแปด โอเค ทำการสแกน อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย ทำการชัตดาวน์ เดี๋ยวเราจะทำการถอดสายเหมือนเดิม เอาออก อันนี้เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราจะไม่หลง ไม่หลงเหลืออะไรไว้ฝากติด ติดไม้ติดมือไปกับ พี ซี เครื่องนี้นะฮะ โอเค แบกขึ้น แล้วก็ว่าง อ๋อ ใช่ ลืมเปิดคอม <laughs> เดี๋ยวนะ ทำ ทำงานไปตั้งครึ่งค่อนวันแล้วลืมเปิดคอมตัวเอง ไอ้สาย power อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปิด อ๋อ อืม โอ้โห ถ้าคอมจะดังขนาดนี้นะ นี่ รีโมทไปแล้วละ แล้วตังค์มาเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบห้าเหรียญ วิ อะไรอ่ะ อันนี้คือ อ่า ต่อ air cooler กับปัดฝุ่น อันนี้เดี๋ยวเราค้างไว้ก่อนละกัน เพราะว่าน่าจะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม อันนี้เราทำการ อ่า เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการลบออกไปนะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าเป็น ถ้าในชีวิตจริงเนี่ย อันไหนที่เราแบบเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็สามารถลบทิ้งได้นะ เพื่อไม่ให้แบบ อ่า ไม่ให้มันปนกับงานนะฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือในส่วนของ อ่า การ์ดจอกับ อ่า
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์นะฮะ ฮาร์ดดิสก์ ถ้า ถ้าเราทำได้เราจะได้ค่าตอบแทน สามร้อยสามสิบ บาท
ก็จะพอซื้อการ์ดจอเลย
ใช่ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ไอตัว เอ ฮาร์ดดิสก์ มีแค่นี้เหรอ อ๋อ นี่ storage ฮาร์ดดิสก์ เขาบอกว่าให้ซื้อ Montoni Easy Store ห้าร้อย กิก นะฮะ ไหนดูสิ อันนี้เท่าไหร่ร้อยยี่สิบไม่เอาสองร้อยห้าสิบสามร้อยยี่สิบ ห้าร้อยกิก เฮ้ยห้าสิบเหรียญ อันนี้ซื้อได้ซื้อได้ โอเค เอา add มา มี add มาแล้วฮะ เรียบร้อย รู้สึกว่า โอ เอส โอ เอส ตัวนี้รู้สึกจะใช้งานแปลกๆนะฮะ แต่ว่าโดยรวมน่าจะใช้งานได้เหมือน Windows นะฮะ อ๋อ ต้องให้ View Card นี่ Time your delivery อันนี้หมายความว่าเราได้เวลาแบบเขาจะมาส่งของแล้วนะฮะ อันนี้เราก็ทำการซื้อหนึ่งเครื่องนะฮะ มาพรุ่งนี้บาไปแล้ว ต้องมานั่งรออีกนะ ถ้านี้ Air Cooler เหรอ ถ้าถูกสุดตอนนี้เท่าไหร่วะ ยี่สิบเหรียญใช่ไหม เดี๋ยวเรารับไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ต้องรออีกถึงวันพรุ่งนี้นะฮะ สงสัยก็
เหมือนชีวิตจริงของช่างคอมอ่ะเหมือนชีวิตจริงช่างคอมอ่ะ
ตอนนี้ก็อุปกรณ์เราก็ยังซื้ออะไรไม่ได้มากนะฮะ นอกจากในตัว อ่า ฮาร์ดดิสก์นะฮะ ที่ต้องรอของในวันพรุ่งนี้อีกทีนึง ส่วนไอตัวที่มันเป็นให้เปลี่ยน Air Cooler เนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอพรุ่งนี้อีกทีนึง เพราะว่าจะได้รู้ว่าต้องเปลี่ยนยี่ห้ออะไรยังไงนะฮะ โอเค ส่วน
จะซื้อเผื่องบพอก็ซื้อพร้อมๆกันไปเลย
ใช่ อันนี้การ์ดจอก็ต้องรอต่อไปนะฮะ เพราะว่าตังค์ไม่ถึงนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอของพรุ่งนี้
แบบพี่โจอะรอไปหลายวันนะก็จะได้
นั่นน่ะสิ รอไปก่อนนะขอไปดู โอเค นะฮะ อันนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวนี้ละ Delivery ของน่าจะมาถึงแล้วล่ะ ไหนดูสิ นี่ไง ของมาถึงแล้ว ไหนขอดูหน่อย อ่า นี่ไง ฮาร์ดดิสก์ เจอแล้วจ้า อันนี้เหมือนไม่มีฝุ่นนะฮะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะทำการชำแหละกัน เปิด ด้านข้างเหมือนเดิม อ๋อ อันนี้มีแค่สองน็อต โอเค ไขไข อ๋อ เรียบร้อย เขาบอกว่าให้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เหรอ นี่ไงตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะติดกับฝาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เนี่ยเพราะว่าบางที การที่เราต้องเปิด อ่า ฝาทั้งสองด้านเพื่อที่ว่าเราจะได้แงะพวกไขควงอะไรต่างๆที่อยู่ติดกับฝานะฮะ โอเคไหนดูสิ อันนี้เราต้องทำการ อ่า ถอดสายก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็นสาย SATA ใช่ไหม นี่ไง ต่อตรงนี้ เอาออกก่อนหนึ่งเส้น แล้วก็ทำการเอาสาย นี่อีกอันหนึ่ง SATA ออกอีกหนึ่งเส้นนะฮะ แล้วก็ทำการเปิด Open Bay เนี่ยฮะ มันจะมีคอมบางชนิดที่ มันเป็นถาด ถาดสายฮาร์ดดิสก์เลื่อนมาได้นะฮะ เพื่อความสะดวก อ่า เรียบร้อย นี่อันไหนที่ซื้อใหม่วะ อันนี้ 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 อันนี้ที่ซื้อใหม่ โอเค เราก็มาวาง น่า เรียบร้อย แล้วก็ทำการประกอบกับ นี่ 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 เอาสายฮาร์ดดิสก์ต่อกับ อ๋อ มาต่อตรงนี้แทน โอเค เข้าใจละ ทีนี้ก็ต่ออันนี้ มาต่อ ต่อที่ อ่า power supply อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่เอามาใส่ นี่ฝาแรก แปะตรงนี้ก่อน ไข กิ้ง ไข กิ้ง อ่า โอเค จากนั้นเดี๋ยว ดูอีกฝาหนึ่ง ใส่เข้าไป นี่ หมุน อ่า หมุน อ่า เรียบร้อย อ่า สวยงาม เหมือนเดิมฮะ แล้วก็ทำการต่อสายเคเบิลต่างๆนะ ถ้าเรารู้ รู้ชิ้นส่วนต่างๆ นี้จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างง่ายมากอะ และยิ่งรู้วิธีการต่อว่าสายอะไรเข้ากับสายอะไรนะฮะ จะเป็นอะไรที่แบบ finale มาก อ๋อ นี่ยี่ห้อ Next เออ อืม ไม่ตกใจ เอาเอาลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมเสียบไอ้นี่ อ่า นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นแบบขั้นตอนที่แบบ อ่า คล้ายๆกันนะฮะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะบางทีก็จะเจอปัญหาค่อนข้างคล้ายๆกันนะฮะ ก็มาให้เราช่วยทำให้ ช่วยซ่อมคอมให้นะฮะ นี่ อืม ทำการสแกนไวรัส อ้าว อันนี้ก็ไม่ ไม่ได้ติด อ๋อ ลืมไปไอ้นี่ ประกอบไอ้นี่อย่างเดียวนี่หว่าลืม <laughs> ประกอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ประกอบฮาร์ดดิสก์เฉยๆ ลืม โอเค ปิด
ไม่เป็นไรพี่โจถือว่าบริการให้เขาด้วยเผื่อมี
เป็นเขาเรียกว่าเป็น service เล็กๆน้อยๆนะฮะ บริการหลังการขายนั่นเองนะฮะ ก็ถ้า อ่า คุณผู้ชมคนไหนที่ อ่า มีความคิดที่อยากจะเปิดร้านคอมหรือมีร้านคอมอยู่แล้วนะฮะ ก็เหมือนกับว่าหากเราแบบใส่ใจในลูกค้านิดนึงก็คือเหมือนกับว่าเราอาจจะเช็คพวกไวรัสไปด้วยไปในตัวนะฮะ เผื่อลูกค้าแบบมีไวรัสติดมาโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะฮะ เราถ้าเป็นไปได้เราก็สามารถ อ่า เคลียร์ไวรัสให้ลูกค้าได้เลย หรือถ้าสมมติว่าเราสแกนไวรัสแล้วเนี่ย มันจะกระทบกับไฟล์งานหรือเปล่าก็ให้โทรเช็คลูกค้าก่อนนะฮะ เป็นการดีที่สุดนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยกัน อืม ยี่ <laughs> ทำไม
จริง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 
ทำไม
เสียง
ทำไมเพลงมันแบบทุกครั้งที่เราแบบเดิน เดินไป เดินเข้าเดินออกมันจะเสียงยี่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  โอเค เดี๋ยว เช็คเมลก่อนนะจ๊ะ อ่า อ่า อันนี้เคลียร์แล้ว เก็บตังค์สามร้อยสามสิบเหรียญ สี่ร้อยสามสิบห้า วิอะไรอะ
เหมือนเขาจงใจ เขาจงใจเอาเสียงเอาเสียงเอาเสียงวินโดว์อะตอนเปิดเครื่องอะแล้วก็มาตัดแปลง
Stuff from my อัปเกรดเป็นสิบหกกิก โอ้โห
โอ้
ชีเซตต้องการสิบหกกิก ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ อ่า สองกิกกับสี่แรมสล็อต สองกิกสี่ตัวก็เป็นแปด มีแปดกิกอยู่ตอนนี้ เขาอยาก เขาว่าอยากได้สิบหก นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้กัน ก็วิธีการประกอบแรมเนี่ยมีค่อนข้างหลายวิธีอยู่นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถผสมผสมกันได้นะฮะ เมื่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ในเมลเขาบอกเขามีสองกิกอยู่สี่ตัวนะฮะ ก็คือเต็มสล็อตพอดี เต็มซ็อกเก็ตของแรมนะฮะ ก็จะเป็นแปดกิกนะฮะ หรือไม่ก็บางคนอาจจะเป็นแบบเอาสี่กิกมาต่อสองตัวก็ได้แปดกิกแล้ว หรือไม่ก็แปดกิกเพียวๆเลยก็ได้ แต่ว่ากรณีนี้น้องเขาอยากได้ อ่า สิบหกกิกนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ผสมได้หลายวิธีเหมือนกันนะฮะ นี่ก็จะมีในส่วนของแปดกิกสองตัวได้เลย หรือไม่ก็สี่กิก อ่า สี่กิก สี่ตัวนะฮะ อันนี้ก็ต้องดูขึ้นอยู่กับความคุ้มค่าในการซื้อนะฮะว่าอันไหนซื้อแล้วมันจะคุ้มราคากว่ากันนะฮะในกรณีนี้ก็ อย่างอันนี้แรมแปดกิกใช่ไหมแต่ตัวเดียวมันต้องล่อไปร้อยเหรียญแล้วอะมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ที่จะซื้อสองตัวนะฮะเพราะว่างบเราค่อนข้างจำกัด นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะซื้อเนี่ย ก็อาจจะเลือกมาเป็นวิธีอ่า สี่กิก สี่ตัวก็ได้ราคาน่าจะยังไม่ถึงเท่าไหร่กับไอตัวนี้แปดสิบเหรียญเอ้ยตัวนี้แปดสิบเหรียญนะฮะอันนี้ก็ ซื้อสองตัวก็หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญก็ยังได้อยู่